วันที่ 9 สิงหาคม 2515
การอ่านบันทึก ประจำวันของผู้ปฏิบัติ ที่ได้มีการตรวจสอบตัวเองกัน ก็นับว่า มีผลดีมาก เพราะว่าเรื่องการตรวจตัวเองเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมแท้ เพราะว่าจะต้องรู้เรื่องแท้จริงอะไรภายในตัวเองได้ แล้วแต่ว่าจะมีสติปัญญาตรวจสอบรอบรู้เข้าไปในขั้นละเอียดได้อย่างไร นี่ล้วนจะเป็นกิจกรรมประจำตัวกันทั้งนั้น ถ้าใครมีสติปัญญาละเอียดก็กวดได้ละเอียด ถ้ามีสติปัญญาหยาบก็กวดได้ขั้นหยาบหยาบ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือ จะต้องมีการดำรงสติ ให้ติดต่อเอาไว้ แล้วก็เฝ้ามองดูความเคลื่อนไหวของจิตอยู่ทุกขณะไปหมด แล้วก็จะเป็นการ ปล่อยวางอะไรไปพร้อมกันในตัวเองได้ เพราะว่ามันไม่ต้องมีเรื่องอะไรมากเหมือนกันถ้ายืนหลักของสติได้แล้วนะ มันเป็นการตัดรอนทอนกำลังของความรู้สึก ที่จะเกิดแทรกแซงขึ้นมาปรุงแต่งจิตในลักษณะอย่างไร รู้แล้วก็ปล่อยวางได้เฉพาะ คือว่าไม่ต้องย้อนหน้าย้อนหลัง ถ้าว่าเป็นการรู้ได้อย่างนี้ ก็เรียกว่า มีดหรือคือสติปัญญานั้นน่ะ มันมีแต่ถางไปขุดไปทิ้งไปเผาไฟไปเรื่อยไปทีเดียว ไม่ต้องมี คำพูดอะไรมากก็ได้ แต่ว่าต้องให้พื้นของจิตเนี่ยมันทรงตามเป็นอิสระได้ตามสมควร แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรเลย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดูมันรู้มัน ให้ทั่วถึงให้ละเอียดให้ลึกซึ้งแล้ว มันก็ยกเลิกเพิกทิ้งไปเอง แล้วมันก็มีแต่การประจักษ์ชัดอยู่เฉพาะหน้าทุกๆขณะ